เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนอีกครั้งครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่าเป็นเกมทำลายความสัมพันธ์ที่แท้ทรูนะครับผมเกมนี้ชื่อว่า Among Us นั่นเองนะครับคือเราทำไปแล้วคลิปก่อนนะฮะก็กระแสตอบรับค่อนข้างดี ผมก็เลยจะมาทำคลิปเกมนี้อีกครับผม วันนี้ก็อยู่ในแก๊งเดิมนะฮะ ก็จะมีผมมีพี่เนคอสมีพี่ป๊อปแฟนพี่แป้งมีโอป้าทัชชี่มีพี่กิตอีวาเกมเมอร์มีโอปอโคนี่มีจุ๊บแจงมีน้องพี่แป้งเลยนะชื่อปรางมีพี่ไม้นะครับผมแล้วก็มีพี่แป้งซีบิงนะฮะสิบคนอยู่กันครบเลยผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะเล่นให้เต็มที่ผมจะไม่โชว์ไก่เหมือนคลิปก่อนละคลิปก่อนนะผมแบบเพิ่งเพิ่งหัดไงผมเป็นเด็กเพิ่งหัดแต่คลิปนี้ผมบอกเลยว่าผมจะโชว์ skill ความสามารถที่แท้จริงที่มีทั้งหมดผมจะเอางัดเอามาใช้ให้หมดเลยครับผมผมปิด Facebook ก่อนนะครับโอเคครับ
ปิดไมค์นะฮะ
โอเค มาฮะ มาปุ๊บผมวิ่งมาทำ quest ตรงนี้ก่อนเลยครับผมมาขจัดขยะออกไป โอเคเรียบร้อย พี่เนคอร์ดวิ่งมาทางนี้จุ๊บแจงวิ่งมาทางนี้ เวลามันไวมากเลยนะเอาจริง อ่าสองห้าหนึ่งศูนย์หก โอเค เรียบร้อย จุ๊บแจงกับเนคอร์ด อยู่ตรงนี้ ปลอดภัยฮะอย่างน้อยแบบถ้าเกิดตายจะได้มีคนยืนยันได้โอป้ามา โอป้าวิ่งมาฉากมาทางนี้
ทุกคนผมขอพูด
อะไรคุณอะไรครับ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรครับ
ผมผมสงสัยโอปอโคนี่ครับ
ทำไมครับ
เหตุผลครับ
มีเหตุผลไหมครับ
เหตุผลคือเมื่อกี้เนี้ยมันมีการ sabotage เกิดขึ้นใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วแล้วโอปอยืนอยู่ตรงจุดที่มันต้องเป็นแป้นกด sabotage พอดีแล้วเขาวิ่งออกจากห้องไปเว้ยแทนที่เขาจะกดเว้ยเมื่อกี้นี่มีคนอยู่กับผมหลายคนด้วยเมื่อกี้มีคนอยู่กับผมหลายคนด้วย
เหมือนกันในตรงนั้น
เจก็น่าจะอยู่
ใช่ใช่ผมอยู่
ผมก็ไปนะ
อ้าวโอปอมีอะไรจะพูด
คือหนูไม่ได้เป็นคือหนูไม่ไม่ไม่มาช้าเองพี่
แต่คนอื่นก็พูดแบบนั้น
ไม่แต่คุณอยู่
ขวาพี่วนขวา
ไม่คุณน่ะคุณน่ะยืนอยู่ตรงแป้นเลยแต่พอ sabotage ดังคือคุณแบบวิ่งออกอ่ะ
หรือว่าโอปอเขาจะไปทำอีกอันหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่เจคนที่มันอยู่ตรงหน้ามันก็ควรที่จะแบบกดไปเลยหรือเปล่า
ถูก
แต่ผมเห็นอีกคนหนึ่งคือตะไม้วิ่งออกจากห้องนั้นนะห้องห้องแอดมินอ่ะ
อ่างั้นแสดงว่าสองคนแสดงว่าสองคนแสดงว่าสองคน
ไม่รู้ว่าคือมันยังไม่ชัดอะพี่
อ่างั้น skip
อันนี้ยังไม่ชัดเออยังไม่ยังไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่า
โอเคโอเค
skip skip
ได้ได้
อ่า
งั้นเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน
ไปไป
โอเค มายังไม่มีใครตาย ตอนนี้ทุกคนแบบว่ายังยังเล่นเงียบๆอยู่นะฮะโอเค
no one
ปิดไมค์ด้วยพี่
ปิดไมค์ปิดไมค์
เป็นไมค์ครับเป็นไมค์
โอเคผมวิ่งมาตรงนี้แล้วกันทำ quest ตรงนี้ก่อน ดาวน์โหลดดาวน์โหลด sabotage อีกแล้วเหรอ พี่กิตกับพี่อิ๋ววิ่งมาข้างล่างพร้อมกันเมื่อกี้เราเห็นอยู่นะ โอเคเรียบร้อย พี่กิตลงมากับพี่อิ๋วพี่ไม้มาด้วย พี่อิ๋วพี่อิ๋ว โอปอ โอเคพี่ไม้อยู่นี่โอปอพี่อิ๋วอยู่ตรงข้างล่างกัน ถ้าวิ่งไปกับพี่ไม้ถ้าเกิดเราตายอย่างน้อยมันก็จะได้มีคนแบบยืนยันให้เราได้นะฮะผมมาห้องแอดมินละ โอเค โอปออยู่นี่โอเคคนเยอะครับผมคนเยอะอย่างงี้ มีความเสี่ยงที่จะตายค่อนข้างน้อยคิดว่านะ อือฮึ โอเคมีคนกระจายกันอยู่ มีห้องไฟอยู่สองคน Security คนหนึ่ง อ่าฮะมีคนตายซะงั้นเนครอส
ผู้สองคนเลยเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
อยู่ตายแล้ว
เออไม่รู้ผมเมื่อกี้ผมอยู่กับจารเจอยู่ห้องแอดมิน
อ่าฮะ
มันเป็นการ
เจอที่ไหนเจอที่ไหน
แล้วใครเจอศพอ่ะพี่
มีใครอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ผมอยู่ในห้องสแกนครับ
ตอนแรกอยู่ในห้องแอดมินผมเห็นหลายคนมีจุ๊บแจงด้วยป่ะหรือว่าใครวะ
ตอนแรกเมื่อกี้หนูก็ไปห้องแอดมินเหมือนกันเพราะว่าหนูไปดูว่าทุกคนอยู่ตรงไหน
แต่จะไม่เห็นมีแป้งนะมีแจมีโอปอมีแมนนี่วีวี
อ้าวก็ผมไปทำ quest อะครับ ผมไปทำ quest
แล้วเจอศพตรงไหนอะเมื่อกี้
ได้ว่า
ผมกดรหัส
โอปอกับจุ๊บแจงอยู่ด้วยกันแล้วก็มีพี่กิต
ผมเป็นคนกดรหัสครับศูนย์หกแปดหนึ่งหนึ่งครับ
คุณจะบอกอะไรก็ได้คุณจะบอกอะไรก็ได้
สรุปเจอศพตรงไหนอะ
เห็นทุกคนยกเว้นโอป้าทาชิ คือผมไม่เห็นโอป้าทาชิคนเดียว
ผมว่าคุณเอาความแค้นเอาความแค้นก่อนหน้านั้นมา
ผมปล่อยวางผมปล่อยวางแต่ผมพูดจริงๆเมื่อกี้ถามพี่กิตดูเลยก็ได้ว่าเราเห็นกันแต่ไม่เห็นโอป้าทาชิถูกป่ะพี่กิตเพราะเมื่อกี้
ผมเห็นล่าสุดตอนตอนห้อง
ด้วยครับ
ตอนห้อง โอ ทู ผมเห็นล่าสุดตอนห้อง โอ ทู ตอน
ห้อง โอ ทู อยู่ซ้ายหรือขวาครับ
สู่ขวาไง
ขวาแจงเจอศพทางด้านขวาครับ
อันนี้พี่เจอล่าสุดตอน sabotage ครั้งแรกนะ
ครั้งที่สองผมไปซ้ายนะ
เออแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าศพพี่อยู่อ่ะมันจะเน่าหรือยังไงไม่รู้ว่าตายมานานขนาดไหนเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ด้านขวาอันเนี้ย
แต่จะบอก
ถ้าคุณบอกคุณอยู่ทางขวาคุณไปทำงานทางด้านขวาครับมันมี sabotage ทำไมคุณไม่มาทำครับ
sabotage มันก็อยู่ในห้อง โอ ทู ทางขวา
ไม่ไม่ไม่หมายถึงโอป้าครับ
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่เจอป๊อปล่าสุดคือตอนพี่กำลังยิงยิงปืนจิ้วๆอ่ะตรงห้องห้อง
ปืนมีกี่เม็ดปืนมีกี่เม็ด
ต้องทำทั้งหมดยี่สิบ
แล้วคุณทำไปกี่เม็ด
ก็ทำครบไงก็เห็นป๊อปวิ่งผ่านไอ้
เพราะฉะนั้นคนที่น่าสงสัยตอนนี้มีพี่พี่ป๊อปกับโอป้าครับ
ป๊อป
พี่ป๊อปไม่
ป๊อปตายไปแล้ว
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ทางด้านขวามี
ลูกเจ้าไปสงสัยเขาทำไมดวงวิญญาณเขาไปสู่สุคติแล้วนะตอน
นี้คนที่น่าสงสัยมีพี่กิตกับโอป้าเพราะอยู่ทางด้านขวาเหมือนกันคุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
คือผม
ทำรหัสตั้งแต่ต้นเลย
ผมมาโดนใครวิ่งวิ่งไล่ตามไม่รู้ผมผมก็เลยกลัวผมก็เลยวิ่งหาคนแล้วผมผมไปเจอจูบิกำลังซ่อมสายไฟแล้วก็อย่างไม่รู้
ไม่ทันแล้วนะเนี่ย
ถ้ายังไม่ชัวร์ต้อง skip ก่อน
ยังไงดี
ยังไม่ชัวร์
คุณยังสงสัยคนตาย
เดี๋ยวคนตายไม่ได้
ตายไม่มีสิทธิ์พูด คนตายไม่มีสิทธิ์พูดครับ
แย่แล้วว่ะไม่มีใครแบบ ไม่มีใครแบบอันนี้เลยอ่ะไม่มีใครรู้เลยว่าแบบใครเป็นใครอ่ะ โอเคฮะ ตอนนี้ quest ก็ทำกันไม่ได้เนี่ย คือผมว่าเขาทำ quest กันค่อนข้างช้านะในความคิดผมอ่ะ โอเค ต่อไฟก่อน โอเคไฟดับ โอ้โหไอ้เหี้ยถ้าไปห้องไฟตอนนี้คืออันตรายมากเลยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากๆโอเค โอเค เปิดไฟละ โอปออีวาซีบิง ซีบิงก็อันตรายวะนะ เฮ้ยแต่พี่ไม้บอกเมื่อกี้เขาก็อยู่คนเดียววะเนี่ยอันตรายอยู่วะ แต่ผมว่าจุ๊บแจงน่าจะคนดีรอบเนี่ย อ่าเจอสีเขียวตายอย่างนั้นเหรอ
ต่อหน้าต่อตาเลยโอป้า
ใช่ สีน้ำเงินครับ
เห็นวิ่งไปด้วยกันเลยเห็นวิ่งไปด้วยกันเลยโอป้ากับพี่ไม้อ่ะ
โอป้าอีกแล้วเหรอ
แล้วว่าโอป้าทัชชี่น่าสงสัยเพราะเขาอยู่ขวาไม่มีใครเชื่อผมไง
ผมวิ่งออกผมเห็นวิ่งออกไปด้วยกันเลย
เมื่อกี้เห็นเต็มเต็มตาสีน้ำเงิน
คุณอย่ามาพูด
งั้นคุณโหวตผมก่อน
อย่ามาพูด
ไม่เป็นคุณโหวตสีน้ำเงินต่อ
ท้าเลย
เออคุณโหวตผมเลย
อ่าอ่าหนูโหวตไปทันแล้ว
โหวตด้วย
คุณโหวตผมก่อนแล้ว
ถ้าเกิดถ้าเกิดผมโอป้าเสร็จปุ๊บโหวตปางต่อเลยนะ
อ๋อโอเคโอเค
คุณโหวตตัวเองด้วยเลยคุณโหวตตัวเองด้วยเลย
แล้วประเด็นคือ
เอาที่
เขาจะบัฟกันทำไมเขาจะบัฟกันทำไมนะเขาไม่ใช่คนด้วยกัน
นี่คุณ
ผมไม่เข้าใจ
โ
อ้โหทุกคนโหวตหมด
ไปเลยไอ้ชั่ว
พร้อมใจ พร้อมใจโหวต
โหวตทัชชี่
นั่นไงนั่นไง
คุณเรียบร้อย
คนเลว
เหลือตัวเดียว
แล้ว
โอเคผมมี quest ตรงนี้นะฮะ โอเคแสดงว่าปรางเนี่ยแสดงว่าเราเชื่อใจได้นะฮะเพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาเป็นคน report โอเคเดี๋ยวเราตามปรางไปดีกว่า ไปไหนแล้วเนี่ยโอเคยังอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยซีบิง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 อย่านะ โอเค เดี๋ยวผมมากดตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคโอปอโคนี่โอเคสวย แต่ผมผมว่าซีบิงนี่อันตรายว่ะ แต่ซีบิงพยายามเช็คอยู่นะผมว่าเขาก็ไม่น่าอาจจะไม่ไม่น่าใช่นะฮะผมว่า แต่พี่ไม้ตายไปแล้วว่ะดิประเด็น โอเค ผมมาขวาล่างนะฮะ มีใครอยู่นี่หรือเปล่าไม่มี โอปอโคนี่ทำอะไรเอ่ยเฮ้ยมุดท่อมาปะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมาโผล่ตรงเนี่ยเขามาทำอะไรอะ ไม่ยืนเล่นตรงท่อปะเนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งมาเช็คก่อนนะฮะเผื่อแบบเขาฆ่าใครสักคนหนึ่ง โอเคข้างหลังไม่มี เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน โอเคในห้องนี้ไม่มี ไม่เห็นใครครับ โอเคปางกับพี่กิตวิ่งเข้าห้องไปด้วยกัน โอเค ผมต่อสายไฟก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อต่อสายไฟอยู่เด้อ โอเค พี่แป้งออกไปแล้ว ปางกับพี่กิตออกมา
เฮ้ยเจอศพ
เจอตรงไหนครับ
เจอตรงห้องข้างล่างแอดมินค่ะ
เฮ้ยห้องข้างล่างแอดมินคือห้องไหนวะห้อง store เหรอ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้อยู่กับเจอ่ะ
จะบอกพี่อยู่กับปางตลอดเวลาครับ confirm ว่าปาง
แป้งอยู่กับเจ
โอ้ confirm พี่กิตพี่กิตอยู่กับหนูตลอดเวลา
ผมว่าพี่แป้งละ
ไม่รู้อ่ะแป้งเพิ่งเข้าห้องแอดมินแล้วพอแป้งเดินลงมาก็คือเจอเจ
ไม่แอดมินพี่อยู่กับปางยาวๆเลยแป้ง
ไม่ใช่ห้องแอดมินที่มันสามารถดูมอนิเตอร์ได้อ่ะ
นั่นแหละอยู่
เมื่อกี้ผมผมอยู่ในห้องในห้องแอดมินอ่ะกำลังดูไอ้ไอ้ห้องกล้องวงจรปิดอ่ะแล้วผมอ่ะเห็นพี่แป้งวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่อ่ะไอ้ผมเห็นพี่วิ่งเข้าวิ่งออกไงผมไม่รู้ว่าแบบพี่ออกไปฆ่าใครหรือเปล่าแล้ววิ่งเข้ามา
อ้าวเจพูดอย่างนี้ก็สวยดีครับ
แต่ผมไม่ใช่อ่ะแต่ผมไม่ใช่ชัวร์
ไม่เมื่อกี้
เพราะผมยืนสังเกตการผมเห็นผมเห็นในผมเห็นในกล้องอ่ะพี่กิตอ่ะวิ่งเข้าไปกับปางอยู่ในห้องนั้นอ่ะ แต่พี่อย่าเพิ่งเข้าพี่อย่าเพิ่งเข้ามาทีหลัง
แล้วแป้งก็เจอศพนะเมื่อกี้
ใช่พี่คือเพิ่งเข้ามาทีหลังไง
เปล่าคุณแบบเชื่อนิ่มๆ
ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉันจะแจ้ง
คุณเป็นอะไรอ่ะคุณจะแจ้งผมทำไม
คุณคุณฆ่าเองฆาตกรรมอำพรางวะเนี่ย
และคนร้ายก็คือคุณใช่ไหมคุณซีบิง
ไม่จริงไม่จริงผมไม่ได้ฆ่า
ใช่ใช่หรือเปล่าผมว่าน่าจะใช่
ผมไม่ได้ฆ่า
ผมสงสัยแป้งครับโหวตแป้งก่อนถ้าเกิดแป้ง แป้งไม่ใช่
ผมโหวตคุณนะครับซีบิงใช่ครับถ้าถ้าเกิดพี่แป้งไม่ใช่คุณโหวตผมได้เลย
เฮ้ยผมโหวตแป้งครับถ้าเกิดแป้งไม่ใช่ผมโหวตเจ
ใช่ครับคุณโหวตผมต่อได้เลยครับ
คุณไม่เชื่อคำผมเลยอ่ะไม่มีคนเชื่อเลยอ่ะ
เพราะคุณเป็นนะครับ
นั่นไงนั่นไงผมว่าแล้วไงคุณ
โอ้ยหนูไม่น่าแจ้งเลยอ่ะ
คือคุณ
ไม่น่าแจ้งเลยเมื่อกี้ใช่คนนึงก็ผ่านแล้วใช่ไหม
พี่โกหกคุณบอกว่าผมไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมว่าเจเดินมาแล้วเจอศพอ่ะดิ
ผมว่าแล้วคุณยึกยึกยักยักอ่ะคุณยึกยึกยักยักอยู่หน้าห้องมันแปลกๆอ่ะ มันคุณร้อนรนอ่ะ
ผมไม่ได้ยึกยึกยักยักหนูหน้าห้องผมมุดท่อมาเฉยๆ
มุดท่อมารอเธอ
แม่งโดนพี่กา